มากินกุ้งช็อตน้ำกันครับพี่น้องกุ้งลายเสือเด้อพี่น้องมื้อนี้อ่ะตอนรับตุ๊ดตู่เด้อพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามถามข่าวบ้านพะนะ อ่ะลุยเลยตุ๊ดเอ้ย อืมตุ๊ดมาบ้าน
ได้หยุดสามมื้อหนึ่งจ้ะ
อืม
บ่ได้หยุดหลาย
อยู่แผนกใดล่ะตุ๊ด
อยู่แผนกจิตเวช <chuckles>
ห่วย ฮึ
สิให้น้าปุ้ยปรึกษาอยู่
ฮึ อ่ะสวัสดีครับมีตัวแดนแฟนที่ขึ้นฮอดสู่ขู่สู่คนครับโอ้มื้อนี้ครับได้พยาบาลมากินน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยบาทเนี่ย ฮะ
สวัสดีจ้า ตุ๊ตู่ ลูกสาวพ่อรุณแม่ตู้ อีสานบ้านดงน้อยจ้า
อ่ะครบหมดครับพี่น้องมื้อนี้เอิ้นน้องตุ๊ดหรือว่าตุ๊ดตู่ครับพี่น้องซื้อเต็มๆเด้อพี่น้องเอ้ยเอาลูกไปรุ่นครับมีตูนผู้ออกครับพี่น้องเนี่ยมากินกุ้งช็อตน้ำกันครับพี่น้องกุ้งลายเสือเด้อพี่น้องมื้อนี้อ่ะตอนรับตุ๊ดตู่เด้อพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามถามข่าวบ้านพะนะ อ่ะลุยเลยตุ๊ดเอ้ย จุ่มเลยกุ้งลายเสือกันเด้อมาเด้อแฟนคลับสู่หมอกสู่บอลครับพี่น้องมื้อนี้
มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อจ้า
อ่าเอา โตใหญ่งามๆครับพี่น้องมื้อนี้เรียกกันเลย
อืม ตัวนี้ก่อน
อืมงามแรกๆเลยตัวเด้
อืม
เป็นไงรสชาติเป็นไง พี่น้องเอ้ยตัวใหญ่งามๆครับ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
อืม เอาไว้ทางนี้ก่อน
อืม รสชาติแบบไดตุ๊ด เนื้อนุ่มปะ
นุ่มดีจ้ะ
อือหือ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เปิดหมูมากินน้ำเนี่ย
มาเด้อจ้า ไทกรุงเทพ
อืม
มากินนำกันเด้อจ้า
หมองเห็ดงามนี่ไปเนี่ยมา เกิดมากินน้ำกันทำมันเนี่ย กุ้งช็อตครับกุ้งช็อต โอ้
ฝนทางบ้านเราตกดีบ่อ้ายปุ้ย
อืม สุดยอด ตกไปเศร้า มา น้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อมในตุ๊ดเนี่ย เฮ็ดเองเลยเหรอ
อืม ของแซ่บ เผ็ดอีกจักหน่อย
จ่าเล่นปะ ใช่หรอ มากันกินเผ็ดบ่ได้กันเดียว ผักหลายพี่น้องผักหลายมื้อเนี่ย อืม รายงานจักมื้อละตุ๊ดมาบ้าน
ได้หยุดสามมื้อหนึ่งจ้ะ
อืม
บ่ได้หยุดหลาย
บ้า
อืม
กินอิ่มกินมันอิ่ม
มื้ออื่นก็ว่าสิไปเยี่ยมยามน้องตั้ม แอดมินตั้มกับน้องชายอยู่
ไปทางพุ่นติ
แม่นค่ะ
อืม
ไปเยี่ยมพ่อน้อยแม่ปางทางพู้น ไปถามข่าวเพิ่นเบิ่ง
อืมก่อนสิไปก็โทรบอกก่อนเด้อว่าซั่น
<chuckles>
อืมมีแนวดีๆบ่ว่าซั่นถามเบิ่งไปตู้ไปนำบ่มื้ออื่น
ไปจ้ะ คุณพ่อเป็นคนขับ
ไปแล้วอย่าลืมขอค่ารถมานำเด้ออืมอืมมากินทั้งทอดพี่น้องกาบมันถือว่ากุ้งมันสดอีหลีเด้อนะ
สดพร้อม ตัวใหญ่พร้อมจ้ะ
ฟังยามมื้อแลงพี่น้องฮอดตีห้า
เกือบบ่ได้กินตั่วหนิ
เกือบบ่ได้กินอืมพี่น้องโฟมเต็มอยู่พู้นยากบ่มีเวลาได้กินเลยแม่นบ่ตุ๊ด
แม่นค่ะ
จะอยู่โรงบาลใดก่อ
อยู่โรงบาลกรุงเทพจ้ะ
อืมไปเยี่ยมยามถามข่าวได้เด้อพี่น้องหาพ้อ
คิดฮอดคิดถึงก็แวะไปยามได้เด้อจ้า
อ๋ออยู่แผนกใดล่ะตุ๊ด
อยู่แผนกจิตเวช <chuckles>
ฮ้วยฮึ
สิให้น้าปุ้ยปรึกษาอยู่
ฮึอืมถือว่าดีเด้พี่น้อง <coughs> แผนกเนี่ยสุดยอดเฮ็ดให้คนรำก็ได้เฮ็ดให้คนฟ้อนก็ได้อืมกินผักหลายมีประโยชน์บ่ล่ะตุ๊ด
ถ้ากินได้ก็กินเลยจ้ะ
อืม
มีประโยชน์ต่อสุขภาพทั้งนั้น
อืม
<chuckles>
ยินบ่พี่น้อง ตัดเข้าไป เดี๋ยวหมูตัว มาพ่อหลุมแก้วใหญ่เลยเลย จัดหนักครับพี่น้องมื้อนี้สองโลครับพี่น้อง กุ้งลายเสือ อ่า ยินบ่แอดมิน เดี๋ยวจะไปหาได้มื้ออื่นเตรียมขับรถไว้เด้ออืม เฮ้อๆๆไม่ต้องมาก็ได้ตุ๊ดตัวสิบ่ว่าสิ
บ่แม่นโทรไป บอกพ่อรุนกับแม่ตู้ไว้แล้วติว่าบ่ต้องไปหาดอกเด้อ
<laughs> มื้ออื่นต่ำต่ำต่ำบ่ว่างสิว่าเด้อ
นุ่มดีเดะเนาะอ้ายปุ้ย
มันสด
บอกอ้ายปุ้ยไว้แต่โดนแล้วจ้าว่าอยากกินกุ้ง ตั้งแต่เฮ็ดเพจใหม่ใหม่ตั่วเนาะ ที่ตู้บอกอ้ายปุ้ยว่าจั่งใดเกาะ
แม่นกุ้งมังกรครับ
<chuckles>
<coughs> สั่งบ่ทันพี่น้องเอ้ย นี่จัดกุ้งลายเสือไปก่อน เดี๋ยวงวดหน้าพาสอนเอากุ้งฝอยเฮา มาเด้อคุณนิชาครับแผนกเรามักกุ้ง
หือ
อืมตุ กินหมด
หางจ่งไว้ตั่วเนาะ
เอาเตี๋ย
<chuckles> อืม
อืม สุดยอดเลยพี่น้องครับ อืมเสียงนกพี่น้องเลย ตัวบรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา
กินข้าวกับธรรมชาตินี่ล่ะสุดแล้ว
อืม
สุดเท่านั้นล่ะ เพิ่นว่า
อืม อืม บ่ต้องไปง่ายดอกตัวจักสามเดือนยังลงไป อ้วนพอดีแม่นบ่
ห้าโลพอดี
อืม บ่เป็นหยัง เรื่องน้ำหนักเป็นเรื่องธรรมชาติมันว่า
กินก่อนลดทีหลัง เพิ่นว่า
เฮ้ยแม่นถูกต้องอืม อืมบักถั่วก็กรอบ
อืม
เอาหมดเอาหมด จงหางไว้แน่เหรอ ว่าถ้าไปเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ยหมานคัก ลำมันมาตุด
อืม
อู้ยข้างในพี่น้องเอ้ยบ่เนี่ย หัวนี่ครบชุดครับเนี่ย ครบชุดครบชุด โอ้ย ยินบ่สโลแกน
อืม
กินก่อนลดทีหลังเขาว่า <laughs> อ่ะจัดไปพี่น้องเอ้ยตัวนี้งามๆครับพี่น้องกุ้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 งนี่เด้อตุด พอพ่อลุมเอาอีก
อืม
ตัว
หัวมันก็กินได้เดะนี่ปุ้ย
แม่นบ่
แม่น
จักแล้วจั่งใดก็หาข้อให้กินนั่นโตก่อนจั่งกินหัวต่อ หา เพิ่นว่ามีมันเด้เพิ่นว่าหัวมัน
มัน
อืม
อืม หัวก็อย่าสะจ่ม
อืม อืม
อืม น้ำจิ้มเด็ดดีอยู่เดะล่ะ ผู้ใดเฮ็ดให้ปุ้ย
น้อยเฮ็ดเองเหรอตัวเด้
อืม
<coughs> ฝีมือบ่
อ้าว
บ่หยังว่าแซ่บบ่รุ่นบ่ได้กินอีกเด้
<chuckles>
เอาลองเบิ่งหัวกันนะพี่น้องเอ้ย ตู่คือว่าแซ่บคักแท้ โอ้โหมันอีหลีแต่ละตุดมันต้อง เปิดน้ำมันกุ้ง
แม่น เนี่ยหัวมันแซ่บเดะปุ้ย
เปิดพี่น้องเอ้ย อืมบ่เสียเอาตุดเอาหัวไปเอาตัวมาให้หน้าบ่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวตู่ เดี๋ยวตู่กินโตให้ก็ได้
<laughs> แหน่จั่งซั้นแหล้ว <laughs> เอาลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง
<chuckles>
อืมมันอีหลีพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย สุดยอด ลมว่ายๆครับ คือฟ้าคือฝนมาอีกแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ หลอกจอกแจ๊ก มาก็ตกอย่างเดียวโลด สิได้หว่านบ่เข้าปีนี้ จะได้ลงมาดำนาบ่ตุตุ
หือ เอา
บอกมาดำหน้าตู่บ่ว่างเด้อ
บ่ว่างเดี๋ยวตู่สิมาสอนฮวกช่วยดอก
อืม อ่าคือยนสอนหวกมีได้หวกตัว
อ้าวมีแล้วบ่
มีแล้วหวกกบแล้วตัวใหญ่
ไปท่าแม่คันนะ
ขี้ผูโอโซเยเสียอยู่พี่น้องเอ้ยหวกกบ ป๊าด
หือ เอ้า
บ่เป็นหยังเอาตัวใหม่ อืม
อืม ตัวนี้มันมีมันเดะนี่ เหลือง
กุ้งมีแต่กุ้งตัวเถอะตัวตัว
อืม
เพราะว่ากุ้งมีแต่หนวดไหม อืม อืม
อืม
สลัดจุ่ม น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องเอ้ย
มื้อคืนอีพ่อก็ต้มอึ่งสู่กิน
แซ่บบ่
แซ่บจ้ะ มีแต่โตไข่ไข่
อื้อหั่นแล้ว <coughs> อึ่งไข่บ่ได้สิบ่จงไว้ท่าลูกเนาะ <coughs> กินมาตุด น้ำหนักก็ไว้ทีหลังพะเนาะ ตามมีอัดอัดลงไปพี่น้องเอ้ย อ่ะตัวมันตะตุด เรียกแตะหัวพี่น้องบัด อ๋อ กุ้งลายเสือสดๆพี่น้องเอ้ย บอกจ้อๆมาว่านเนี่ย นั่นที่ไปสอนกุ้งกะสิบ่ทัน พยายามน้องมื้ออื่นมีแนวฝากไป ให้น้องบ่ล่ะตุด
หือ หลายอยู่
มันหยังแหน่
<chuckles> เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
บ่บอกกันบ่ ยากดอก คันมาก็ขอค่ารถมาก็ได้ดอก
อืม อืม
อืมตัวนี้ของไอ้
เอาแม่อ้ายปุ้ยตัวสุดท้ายตัวเกรงใจตัวนี้
บัว อืมให้ตุ๊ดเลยอืม แล้วมันหมด
เอาจั่งซั้นแบ่งกัน เดี๋ยวตู่เอาตัว
อืม
ปุ้ยเอาหัว
ลงตัวดีๆมากอืม <coughs> ถือว่าปั่นถูกต้องเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
สุดยอดเลยพี่น้อง อืม บอกว่าจะเมียง่ายวะ
อืม
แกงเห็ดกินไปหรอก
กินแล้วจ้ะมื้อวานนี้ ให้กิน แกงเห็ดใส่หน่อไม้
อืม
ใส่ไข่มดแดงพร้อม สูตรรวมมิตร
มารุ่นเทียบเลยขอซื้อเต้าหัวเขาบ่ฮะ เสียเกียรติจะหน้าห้องพี่น้องเลย พอจะกินเนาะ ดำหน้าพี่น้อง ชีวิตเจ้าหน้า หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินพี่น้องเอ้ย สู่ต่อไป โอ้คือว่าคักพี่น้องหมดเลยเสียโอ้ย เอามันหมดตุ๊ดเอามันหมดอืมหลุมมันหมด คือว่าคักมือพี่น้องเอ้ยมันโดนนะมากิน เทนึงก็โอ้ยนนเทนึงก็ว่าคักเล่นบ่ตุ๊ดอยู่พุ่นไม่มีเวลากินเล่นบ่
แม่นจ้ะ
อยากตะการตะงานนะสู้ต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดถอยกับ อย่าเพิ่งท้อพี่น้องมาตั้งหลักเกิน สู้ไหมครับ อาจารย์ไหนก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักจุผักครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำไปเด้อมื้อนี้น้องตุ๊ตู่ครับหรือว่าลูกสาวแม่ตู่ครับหรือว่าลูกวัยรุ่นคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้มานั่งกินน้ำครับพี่น้องมื้อนี้ตู่อยากกุ้งมาเอาจัดไปพี่น้องเอ้ยจัดไปจัดไปมื้อนี้กินสมอยากอยู่พี่น้องเอ้ยใส่เอาใส่เอาจะตาเหลียกหมอกกอกพี่น้องเฮ้ยคักขนาดนะแต่ละคลิปนี้ครับพี่น้องโชคดีความสุขอย่าเก็บอย่าไข่อย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ยร่ำรวยสู้คุณสุขคนครับผมบ่าวปุ้ยจุผักพร้อมน้องตุ๊ตู่ครับกากว่าสวีดัสสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
จิ้วจิ้วเห็ดบางขนาดตุดบื้ยเป็นผู้เขาเห็ดเป็นพี่น้องเอ้ย
<chuckles>